สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ แพ็คต้นไม้เพื่อส่งลูกค้านะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงบอนสีผ่าหัวจนได้จำนวน เพื่อนำมาขายนะครับ ให้กับลูกค้า ที่เขาชื่นชอบในต้นไม้ของเรานะครับ จากนั้นก็จะมาถึงขั้นตอนของการ แพ็คต้นไม้เพื่อส่ง ไม่ว่าจะส่งทางขนส่งหรือว่าส่งทางไปรษณีย์นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียนะครับ จากการขนส่งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการแพ็คที่ดีนะครับ ลูกค้าก็อยากจะได้ต้นไม้ที่ตรงปกนะครับ สวยงามเหมือนรูปถ่ายที่เราถ่ายเสนอขายสินค้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขั้นตอนการแพ็คจึงสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำ วันนี้นะครับ ผมจะใช้ ขวดน้ำอัดลมนะครับ สำหรับ เป็นตัวป้องกันต้นไม้นะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าขวดน้ำอัดลมเนี่ยครับมีด้านก้นที่หนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีฝาครอบปิดมิดชิดนะครับ แพ็คแบบนี้ก็จะเป็นการอบต้นไม้ ไปด้วยนะครับ เพื่อส่งต่อให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ กรรไกร มีด เทปกาวนะครับ แล้วก็ ถุงพลาสติกเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ จะเป็นกระดาษก็ได้นะครับ หลักการง่ายๆของการแพ็คต้นไม้ เพื่อส่งนะครับ สามารถใช้กับต้นไม้ต้นอื่นๆ ทุกต้นได้เลยนะครับ ที่มีขนาดที่ ขวดน้ำอัดลมบรรจุได้นะครับ เรามาเริ่มชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะตัดบริเวณด้านล่างของขวดออกก่อนนะครับ โดยใช้คัตเตอร์เจาะเข้าไปก่อนครับ จากนั้นนะครับ ก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดขวดออกมานะครับ ขวดน้ำอัดลมนี่เรา ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัดออกมาในลักษณะนี้นะครับ เราก็นำต้นไม้มาครับ มาทดลองวางดูนะครับ ก็ จะอยู่ในท่านี้นะครับ จากนั้นเราก็ตรวจสอบความสูงของต้นไม้นะครับ ผมจะตัดออกนิดนึงนะครับ ก็จะสวมไปในลักษณะนี้นะครับ ด้านบนกับด้านล่างสวมประกบกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียม ในส่วนของต้นไม้นะครับ ผมจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ปิดหน้าดินด้านบนทั้งหมดนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่ ปิด หน้าดินไว้นะครับเพื่อป้องกัน ดินไหลออกมานะครับ แล้วก็ให้กระถางนะครับ เต็ม มีความเต็มนะครับ ปิดหน้าดินแล้วนะครับเราก็จะ ใช้ เทปนะครับ ปิด ทับด้านบนอีกทีครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ระวัง ต้นไม้บอบช้ำนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ติดให้รอบลักษณะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ยังมีส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้อยู่นะครับก็เอาไว้เพื่อสำหรับตอนที่ เรา แกะ นะครับ วิธีที่แกะของผมของเทปกาวนี่ก็คือจะใช้กรรไกรตัดนะครับค่อยๆตัด ตรงช่องว่างนี้นะครับ มีคลิปแสดงวิธีการแกะ เมื่อเราเอฟต้นไม้มานะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ด้านล่างนะครับลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำมาใส่ในฐานด้านล่าง โดยที่ผมจะใช้ถุงพลาสติก นะครับ เพื่อ ทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ อาจจะใช้หนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้นะครับ วัสดุที่เราเหลือใช้นะครับ ค่อยใส่เข้าไปนะครับ เพื่อล็อกไว้นะครับให้แน่นหนานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เทปกาวนะครับ แปะรอบครับ แล้วก็ปิดเก็บ เท่านี้ต้นไม้ก็จะ ล็อกอยู่กับด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมจะใช้ ใยแก้วนะครับ หรือสำลีหรือวัสดุนุ่มๆนะครับ มาล้อม ต้นไม้ไว้นะครับเพื่อป้องกันการ เวลาที่เขา ส่ายไปส่ายมานะครับ ใช้ใยแก้วเสริมหุ้มไปอีกทีนะครับ จากนั้นนะครับก็ค่อยๆปิดนะครับ ต้นนี้นี่คือเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดที่เราผ่าหัวไว้นะครับ เมื่อเราผ่าทำจำนวนได้เราก็ สามารถนำมาขายนะครับ ลงขายในกลุ่มบอนสีต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ มีคลิปวิธีสอนผ่าหัวบอนสีนะครับการเพาะเลี้ยงต่างๆในช่อง YouTube รังบอนคอนหวันนะครับติดตามดูได้นะครับ พอเราครอบแล้วนะครับเราก็ล็อก เทปกาว กับ ส่วนด้านบนด้านล่างไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงนะครับ เวลาเราใส่ในกล่อง นะครับ เราก็ จะมีความมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก่อนแพ็คผมจะ ก่อนลงกล่องนะครับผมจะ ใส่บับเบิ้ลพันรอบอีกทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การแพ็คบอนสี ด้วย ขวดน้ำอัดลมนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ มีบอนสีคัดเกรดสวยๆจำหน่ายนะครับอย่างต้นนี้ก็เป็นเมืองเกาะเกร็ด ลูกค้าซื้อในแบบลุ้นด่างนะครับ ทำจากต้นที่แม่ด่างนะครับเราก็ ไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะมีใบสวยๆงามๆมาหรือไม่นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ จะมีเทคนิค การเลี้ยงบอนสีนะครับ วิธีการ เคล็ดลับต่างๆนะครับ ที่ เราพอ จะแบ่งปันความรู้ได้นะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ